ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความระลึกนึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขอถวายความเคารพพระวชิรวรคุณ เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม พระเถรานุเถระทุกรูป แล้วก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมนะที่มาร่วมทำบุญณวัดศรีรัตนธรรมารามทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้มาแสดงธรรมปฏิสันถาร ฉลองศรัทธาญาติโยม วันนี้ปรารภหัวข้อ ธรรมอันทำให้งาม ทุกคนทุกท่าน ใครอยากงาม ให้ฟัง ธรรมนี้ แล้วนำไปปฏิบัติแล้วจะงาม ธรรมมันทำให้งามนั้นมีอะไรบ้าง มีอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือขันติ หลายคนหลายท่านก็เข้าใจความหมายว่าขันติคือความอดทน อดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆ เมื่อสิ่งไหนเข้ามากระทบ เราก็มีความอดทน อดทนนี้ก็จะมีหลายแบบ หนึ่งก็คืออดทนต่อความลำบากตากต่ำ เมื่อมีกิจการงานได้ทำงานนะได้ประกอบกิจต่างๆ เรามีความอดทนไหมในชีวิตประจำวัน บางคนก็ทนไม่ได้ บางคนก็ทนได้ นะแต่ข้อนี้ก็คือใครทนได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง อดทนต่อทุกขเวทนา เมื่อเกิดความสุขความทุกข์เรามีความอดทนไหม บางคนนั่งสมาธิเนี่ย นะเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา นั่ง5 นาทีมันยังไม่เป็นไร พอเริ่ม10 นาทีปั๊บ เจ็บขาแล้ว นะอดทนได้ไหม บางคนอดทนไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันถูกเวทนาเข้าครอบงำแล้ว ตอนแรกก็พุทโธพุทโธพุทโธไปอยู่ในฐานของจิต นะพอเกิดทุกขเวทนาเข้าไปไปกับทุกขเวทนาแล้ว นะไปอยู่ที่ขาแล้ว บางคนนั่งไปนั่งมาปวดหลังแล้วก็ไปอยู่ที่หลังแล้วนะ ก็กลายเป็นว่าสติสัมปชัญญะไม่อยู่เลยในฐานของจิต นะอันนี้ก็เรียกว่าความอดทน ในทุกขเวทนา ต่อมา อดทนต่อความเจ็บใจ มีคนมาด่ามาว่าเราเนี่ยเราอดทนได้ไหม นะมีปัญญาในการฟังกับความเจ็บใจไหม นะเหมือนหลวงพ่อท่าน นะเคยได้ยินเขาว่าหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟัง นะมีคนบอกว่ามีคนมาด่าท่านว่า ถ้าเขามาด่าเราเป็นหมา ไอ้หมาเนี่ย เราลองจับดูซิว่าเรามีหางไหม นะปัญญาต้องมาพร้อมด้วย บางคนไม่มีปัญญาถูกด่าอย่างนี้ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้ว แสดงว่ากำลังน้อมคำพูดเขามาใส่ใจว่าตัวเองนี่เป็นหมา ทั้งๆที่ปัญญามันยังไม่เกิด นะถ้าเมื่อไหร่ปัญญาเกิดขึ้นมาปั๊บเขาด่าหมาลองจับไม่มีหางแสดงว่าไม่ได้ด่าเราด่าหมา นะยิ้มรับเอาเลยเขาด่าอะไรก็ตาม ถ้าไม่ใช่ของของเรา เราอย่าไปใส่ใจ บางคนเก็บทุกความใส่ใจมาใส่ตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นทุกข์นั่นเอง บางคนมีใครมาด่ามาว่าก็โอ้ยเก็บไว้หมดเลย หิ้วไว้หมด นะสุดท้ายก็เลยเป็นทุกข์เพราะการยึดมั่นถือมั่นในตนเองนั่นเองยึดว่าเป็นของฉัน เหมือนเขาด่าให้เราเจ็บใจนะ ก็ยึดว่าเป็นของฉันแน่นอนเลย นะละไม่ได้ นะอันนี้ก็เรียกว่าอดทนต่อความเจ็บใจ ประการต่อมาอดทนต่ออำนาจกิเลส นะเช่น เกิดความโลภความโกรธความหลง นะ เช่นความโลภ บางทีเนี่ยเดินไป เห็นสิ่งของสิ่งที่มันอยากได้ใจมันเกิดความคิดแล้ว โอ้ยฉันอยากได้เหลือเกิน นะสมมุติไปเห็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ทั้งๆที่ตัวเองนี่มีอยู่แล้วนะโทรศัพท์เครื่องในตัวเอง แต่ไปเห็นมันสวยกว่ากิเลสมันขึ้นทีนี้ ฉันอยากได้เหลือเกิน อยากได้เหลือเกิน นะทนไม่ได้ก็เอ้าไม่เป็นไรเอามันก็แล้วกัน นะซื้อมาเลยนะ นี่เขาเรียกว่าอดทนไม่ได้ตอนนี้ นะแต่ถ้าหากห้ามใจได้แล้ว ก็บอกโอ้ไม่เป็นไร อ้าวเดี๋ยววันหน้าดีกว่า นะเดี๋ยววันหน้าค่อยมาดู นะนี่ก็เรียกว่าอำนาจกิเลสค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควร อันนี้ก็เรียกว่าขันติคือความอดทน นะก็จะมีอดทนต่อความลำบากตากต่ำ อดทนต่อทุกขเวทนา อดทนต่อความเจ็บใจและอดทนต่ออำนาจกิเลส อันนี้คือข้อหนึ่งคือขันติ ประการที่สองเขาเรียกว่าโสรจะ โสรจะคือความสงบเสงี่ยม เจียมเนื้อเจียมตัว ถ้าพูดง่ายๆคือการข่มอารมณ์เข้าไปข้างใน บางคนขันติแล้วแต่ข่มอารมณ์ตัวเองไม่เป็น ข่มยังไงเอ่ย นะเหมือนกับสมมติมีคนมาด่าเรา ใจบอกว่าขันตินะขันตินะแต่ปรากฏว่าหน้าบูดหน้าบึ้งเลย อันนี้เขาเรียกไม่ข่มอารมณ์ไม่เป็น นะมีคนมาว่าให้มาทำให้เจ็บช้ำน้ำจิตน้ำใจ แทนที่จะข่มอารมณ์ทั้งหมดเข้าไปในใจ อย่าแสดงอากัปกิริยาออกมาภายนอกนั่นแหละเขาเรียกว่าโสรจะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากงามต้องมีธรรมสองข้อนี้ มันงามยังไงพวกเราลองพิจารณาดู ถ้าสมมติว่า นะถ้ามีความอดทนแล้วอดทนทั้งสี่อย่างที่กล่าวมาได้แล้วแต่โสรจะไม่มี นะออกแสดงออกมาทางสีหน้าท่าทางหมดเลยอันนี้เขาเรียกว่าไม่งาม พวกเราจะสังเกตง่ายๆคนหน้าตาดีเนี่ย เวลาโกรธขึ้นมาหน้าตาไม่ได้เรื่องเลย ดีแต่ใบหน้าแต่อากัปกิริยาไม่ดีเลยไม่งามเลย แต่บางคนหน้าตาพอใช้ได้แต่เขาข่มอารมณ์ มีใครมาด่ามีใครมาว่าเขาอยู่นิ่งเขาอยู่เฉยเขายิ้มแย้มแจ่มใสไม่แสดงอากัปกิริยาออกมาได้ นะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาโอ้โหเห็นแล้วว่างามจริงๆนะงามมากๆฉะนั้น ใครอยากงามให้ปฏิบัติธรรมสองข้อนี้จะงาม งามกายนอกแล้วยังไม่พองามจิตใจด้วยท่านว่า ฉะนั้น นะใครอยากงามจงปฏิบัติตามธรรมสองข้อนี้ คือขันติความอดทน โสรจะคือความสงบเสงี่ยม เจียมเนื้อเจียมตัว สรุปง่ายๆก็คือ อดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้วข่มอารมณ์ไว้ข้างในอย่าแสดงออกมาภายนอกให้ใครรู้ว่าเรากำลังคิดอะไร กำลังทำอะไรกำลังโกรธไหม เก็บข่มเข้าไปไว้ ใครทำได้เช่นนี้งามแน่นอน งามในท่ามกลางงามข้างนอกแล้วก็งามข้างใน ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ ก็สมควรแก่เวลา ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพร คืออายุวรรณะสุขะ พละ ธนสารสมบัติ คุณสารสมบัติ จงทุกประการเทอญ
สา
สาธุ
ธุ